สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมในเกม Garena Farm กันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากผมห่างหายกันไปนานอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ค่อยมาลงคลิปเลยนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวฟาร์มของตัวเองนะครับ เป็นเมืองของตนเองนั่นเองนะครับ เกมนี้ก็คล้ายๆเกี่ยวคล้ายๆกับเกม Clash of Clans เลยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างเมืองระยะยาวเหมือนกันนะครับ เกมนี้ก็ต้องทำกิจกรรมทำ quest เยอะๆนะครับ ก็ต้องขยันนะครับ ถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ ก็ต้องทำกิจกรรมวาน Delivery แล้วก็ช้างนะครับ พวกพ่อช้างแม่ช้างนะครับ แล้วก็เป็น Dragon Trader นะครับ เราก็ต้องขยันทำกิจกรรมทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ขยันสร้างของมาทำส่ง quest นั่นเองนะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกก็อันนี้ก็จะเป็นกิลนะครับ ผมก็จะทำเหมือนคล้ายๆไอ้นี้นะครับ ผมก็เอาไอเดียจากคนนี้มานะครับ ชื่อว่าอารัมนั่นเองนะครับ เป็นน่าจะเป็นของ ไอ ดี Admin นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นฟาร์มนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขยายได้นิดเดียวนะครับ เนื่องจากด้านหลังก็ต้องเปิดถึงเลเวลนั้นเลเวลนี้นะครับ ถึงจะเปิดใช้งานได้ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นฟาร์มนะครับ ฟาร์มก็ทำประมาณแบบนี้นะครับ เอาให้แบบว่าสวยงามก็เดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะไม่รกรุงรังนะครับ ส่วนต่อมาครับ ก็จะเป็นไอ้คล้ายๆเป็นตัวเป็นเมืองแห่งตัวละครนะครับ ก็เป็นพวกป้อมพวกอะไรที่ว่าเราซื้อมาแล้วเพิ่มค่ารอยยิ้มต่างๆนะครับ ผมก็ก่อกำแพงไว้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเมืองต่างๆนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ทำเป็นถนนแล้วก็มีเมืองแล้วก็ของตกแต่งต้นไม้นะครับ ดอกไม้นะครับต่างๆนะครับ ส่วนต่อมาอันนี้จะเป็นลานวัดหอระฆังนะครับ นี่เป็นลานหอระฆังนะครับ ไอเสียงไกลก็รบกวนนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวานเดลิเวอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุมนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตกแต่งตรงนี้ครับ ตรงโซนนี้นะครับ ผมก็ต้องเปิดรอเลเวลอีกนะครับ แล้วก็ส่วนพวกของอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นไอ้นี้นะครับ เป็นร้านค้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะเอาแบบว่าชิดกันไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากไม่มีพื้นที่นะครับ เพราะว่าเลเวลผมยังน้อยนะครับ ได้พื้นที่แค่นี้เองนะครับ อันนี้ส่วนต่อมาจะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ อันนี้เป็นผมเรียกว่าอนุสาวรีย์ก็แล้วกันครับ อันนี้ก็จะเป็น quest สำเร็จนะครับ ผลงานต่างๆของผมนะครับ อันนี้ก็เมืองนะครับ อันนี้จะเป็น skin ของอินโดนีเซียนะครับ นี่ครับ ก็เลเวลแปดเองนะครับ ก็ไม่ได้ค่อยมาเล่นนะครับ ก็เล่นทิ้งไว้บ้างนะครับ เมืองผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นานนะครับ นี่ครับร้านค้าผมก็จะมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็สั่งของทำของอยู่นะครับ แล้วก็ปลูกผักก็รอรอผักนะครับ แล้วก็มาผักผลไม้นะครับ มาไอ้นี่นะครับ มาทำอาหารต่างๆ แล้วก็ส่ง quest นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี สั้นๆนะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อเป็นแบบแบบเมืองผม ผมจะรื้อออกแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะทำให้เป็นระเบียบกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันแบบว่ามันกว้างเกินนะครับ มันกินพื้นที่แล้วก็ผมแบบว่าของผมตกแต่งได้แค่นี้ครับ แล้วก็พวกร้านค้าต่างๆผมมันแบบชิดกันเกินนะครับ มันดูรกรุงรังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาแบบทำ quest ทำอะไรแบบว่าทำคลิปยาวๆไปนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ